เฮงเฮงเฮงใครเข้ามาดูขอให้เฮงเฮงเฮงใกล้วันตรุษจีนแล้ว เชฟจะมาสอนให้ทุกคนทำอาหารจีนบะหมี่อี้ฟู ซุปปลากวางสี เมนูนี้ยิ่งทำยิ่งกินยิ่งเป็นสิริมงคล ไม่อยากให้พลาดไปตามพี่ป้าน้าอามาดูตรุษจีนนี้จะได้มีอาหารที่เป็นมงคลกินกันในครอบครัว เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
Work from home กินหรูอยู่บ้าน
บะหมี่อีฟูซุปปลากวางสีเป็นอาหารมงคลที่นิยมกินในช่วงตรุษจีน เมนูนี้ประกอบไปด้วยเส้นบะหมี่ชาวจีนเชื่อว่าบะหมี่ยิ่งยาวเท่าไหร่ก็จะทำให้ชีวิตเรายืนยาวดังนั้นเวลากินบะหมี่จะต้องใช้ตะเกียบคีบกินให้สุดเส้นให้ได้พยายามอย่ากัดหรือตัดเส้นให้ขาดและอีกหนึ่งองค์ประกอบก็คือปลา ซึ่งปลามีความหมายว่าเหลือกินเหลือใช้อุดมสมบูรณ์เมื่อกินสองอย่างรวมกันทั้งบะหมี่และปลาก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวและยั่งยืน รุ่งเรืองร่ำรวย มีโชคลาภและวาสนาตลอดชั่วอายุนั่นเองครับ และวันนี้เชฟก็จะมาสอนทำอาหารจีนมงคลที่จะทำให้เฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้ากับเมนูบะหมี่อี้ฟูซุปปลากวางสี ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน ลูกเห็นแล้วจะว่ายังไงวะเนี่ย วิธีการทำอาหารมงคลจะใช้การปรุงแบบก้าเถงชอยหรือ home cooking เราจะเน้นไปที่การปรุงรสแบบที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นขั้นแรกเนี่ยฮะเราจะมาทำการแล่ปลาก่อนเชฟจะใช้ปลากระพงขาวเนื่องจากว่าเนื้อเขามีสัมผัสที่ดีวิธีการแล่ปลาเนี่ยเราต้องทำให้ปลาเขาแห้งหนึ่งในตำราบอกว่าถ้าปลาที่แห้งเนี่ยมันจะไม่คาวสองไม่ให้ปลาลื่นเวลาแล่จะได้ไม่อันตรายนะครับ โอเคปลาแห้งแล้วนะครับ หนังเขาค่อนข้างจะเหนียวหน่อยนะเวลายังดิบอยู่แต่ว่าพอเวลาสุกแล้วเนี่ยหนังเขาจะนุ่มนวลมาก โอเคเราได้เนื้อปลาแล้วนะครับจากนั้นเชฟจะนำเนื้อปลาไปฉ่าในน้ำมันร้อนๆเพื่อให้เนื้อปลาของเราฟูน่ารับประทานซึ่งประเภทของน้ำมันก็มีหลายชนิดแต่เชฟจะเลือกใช้ชนิดนี้ น้ำมันรำข้าวมรกต เพราะใช้ได้ทั้งเมนูทอดและเมนูผัดแถมยังได้ประโยชน์จากโอริซานอลอีกด้วยครับมาเชฟจะมาสอนวิธีการฉ่าที่นิยมทำกันในอาหารจีน เราจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาเคลือบสารเทฟลอนที่มีอยู่ในกระทะนะครับ มันเป็นเชิงฉ่านะฮะมันไม่ได้ทอดเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยก็ไม่สมควรจะร้อนมากคือเนื้อปลาตัวนี้เราไม่ต้องการให้มันกรอบนะให้เขาฟูด้วยด้วยความร้อนเฉยๆปลานี่นะฮะเนื่องจากเราใช้ปลาสดอาหารมงคลเราจะไม่เอาไปเพิ่มรสชาติใดๆทั้งสิ้น อาหารมงคลเนี่ยเขาจะเน้นสีสันเป็นทองคำเหลืองๆอลามหรือไม่ก็จะเป็นสีขาวเพื่อความเป็นมงคลนะครับแทนแทนเห็นไหมเป็นสีขาว ลักษณะนี้พอแล้วนะครับเราก็จะปลาขึ้นเพราะเดี๋ยวเขาจะสุกขึ้นมาเอง ขาวน่ากินขาวโจ๊ะน่าเจี๊ยะ ต่อไปเนี่ยเราจะผัดกระเทียมขิงเราก็จะใส่เกี๊ยมชาย มาผัดให้หอม แล้วเราก็จะใช้น้ำซุปไก่นะครับ รอให้เขาเดือดหน่อยนะครับ เชฟจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับเกลือซีอิ๊วขาวชิโชแดงนะฮะน้ำมันหอยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับในส่วนของเนื้อปลาและซุป ขั้นตอนต่อไปเชฟจะมาสอนการทำควิกมาล่าซอสคือวิธีการทำแบบเร็วๆเลยนะครับผมเชฟจะใช้ลูกผักชีนะครับแล้วก็ชวนเจียวหรือเม็ดพริกหอมพริกขี้หนูป่นแบบเผ็ดนะครับผมพยายามเลือกแบบเผ็ดๆจะอร่อยผงยี่หร่างาคั่วหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันพริกนะครับ เชฟจะทำให้เขาเกิดความหอมเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้น้ำมันรำข้าวคือเราใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ยเพราะว่าเผาเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้ผมเพราะเราต้องใช้ความร้อนสูง หลังจากน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับเราจะมาเทใส่พริกที่เราผสมไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซอสพริกหม่าล่า ต่อมานะครับเราจะมาใช้อี้ฟูนะครับเราจะนำมาทอดอี้ฟูเนี่ยจะแตกต่างจากบะหมี่ไข่ทั่วไปคือเราใช้ไข่ในจำนวนเยอะกว่าเพื่อให้เหนียวนุ่มเดี๋ยวเชฟจะนำบะหมี่ที่ลวกแล้วเนี่ยนะฮะไปทอดในน้ำมันร้อนเพื่อให้ฟูขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันรำข้าวขวดเดียวเนี่ยทำได้ทุกๆอย่างจริงๆผัดก็ได้ทอดก็ได้ เวลาเราตั้งน้ำมันเนี่ยต้องคนหน่อยเพื่อให้ความร้อนเขากระจายไปทั่วโอเคน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราจะทำการใส่บะหมี่ลงไป เราจะไล่น้ำในบะหมี่นี้ออกให้หมดอันนี้สามารถทอดเก็บไว้ได้นะครับเวลาจะใช้เราก็นำมาลวกน้ำ โอเคได้ละสีสันเหลืองสวยมันก็จะเป็นลักษณะ คล้ายบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ คราวนี้เชฟก็จะจัดการลวกนะครับ เราลงมาลวกปุ๊บเนี่ยเส้นเขาก็จะคลายตัวออก วิธีนี้จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มรสชาติอร่อย เราก็จะใส่น้ำมันเขานิดหน่อยนะครับกันเขาเส้นเหนียวติดกันนะครับโดยน้ำมันรำข้าวเส้นเขาก็จะเหนียวไม่ขาด เสร็จแล้วนะครับสำหรับบะหมี่อี้ฟู่ ต่อไปเราจะมาเริ่มจัดเสิร์ฟกันนะครับเริ่มด้วยการเอาบะหมี่ที่ลวกแล้วเนี่ยเรียงใส่จานก่อนพยายามให้เส้นเนี่ยเขายาวนะครับ เพื่อเป็นสื่อบอกว่าอายุยืนยาวดุจขุนเขา เราก็จะมาใส่เกียมฉ่าย ใส่บอกชอยหลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป แล้วเราก็จะโรยด้วยผักชีต้นหอมพริกขี้หนูแล้วก็พริกแห้งสักนิดหน่อยนะครับสำหรับคนชอบเผ็ด จากนั้นตั้งน้ำมันร้อนๆนะครับราดลงไป ใส่น้ำซุปลงไป อันสุดท้ายขาดไม่ได้คือหม่าล่าราดลงไปเลยครับสำหรับผู้ชอบ เผ็ดซ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาหารจีนมงคลสำหรับตรุษจีนปีนี้ บะหมี่อี้ฟูซุปปลากวางสีเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มราดด้วยซุปร้อนๆรสชาติเข้มข้นจากเครื่องเทศสมุนไพรจีนตามด้วยเนื้อปลากระพงฉ่าน้ำมันแฝงด้วยรสเผ็ดร้อนจากหม่าล่าเป็นเมนูที่กินแล้วได้ทั้งความอร่อยแถมโชคดีตลอดปีใครได้กินรับรองจะติดใจ เป็นไงจ๊ะน่ารับประทานไหมจ๊ะตรุษจีนนี้ทุกบ้านต้องมีเมนูบะหมี่อี้ฟูซุปปลากวางสีตั้งอยู่บนโต๊ะจดสูตรท้ายคลิปนี้ได้เลยใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.